สวัสดีครับผมนายอำเภอพบพระนะครับวันนี้เรามาดูต้นมะเกลือนะครับ ต้นมะเกลือที่ ต้นไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะครับทรงปลูกไว้เมื่อวันที่7 กุมภาพันธ์ 2541 นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านรวมไทยพัฒนา7นะครับ อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ ครับที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับก็คือต้นมะเกลือนะครับ ต้นมะเกลือของหมู่บ้านรวมไทยพัฒนา7นะครับอยู่ที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ นักท่องเที่ยว ทุกท่านเนี่ยที่จะเข้ามาในอำเภอพบพระและอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ เป็นต้นไม้ที่พระองค์ท่านทรงปลูกไว้นะครับ สมเด็จพระราชินีในสมัยรัชกาลที่9นะครับทรงปลูกไว้นะครับ แล้วก็ปลูกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 แล้วนะครับ20 กว่าปีแล้วครับ ตรงนี้นะครับก็มีผู้ใหญ่บ้านของเราดูแลอยู่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับขอเชิญผู้ใหญ่บ้านแนะนำ ต้นไม้ของเราเลยครับ
ครับ ก็ต้นมะเกลือทรงปลูกต้นนี้นะครับ ก็ปลูกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541นะครับ ตอนนี้ก็25ปีนะครับ ทรงพุ่มนะครับ ก็ใหญ่นะครับ รอบ โคนต้นนะครับ ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ก็ เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านด้วยนะครับสำหรับต้นมะเกลือทรงปลูกนะครับ ก็ท่านใดที่จะมาเก็บภาพหรือว่ามาท่องเที่ยวก็สามารถ มาเที่ยวได้นะครับ ก็ที่ บ้านรวมไทยพัฒนาที่7นะครับ หมู่ที่3ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ผู้ใหญ่ครับต้นมะเกลือเนี่ย เดิมทีเนี่ย ชาวบ้านก็ปลูกเอาไว้เพื่ออะไรนะ
อ๋อนี่เป็นต้นมะเกลือทรงปลูกต่อเดิมทีเนี่ยเขาปลูกต้นมะเกลือเนี่ยคือ
สมัยก่อนสมัยโบราณ
ลูกนะครับ ก็นำไป ย้อมผ้านะครับ เพราะลูกมะเกลือเป็น ผลสีดำนะครับ น้ำเป็นสีดำเอาไว้ย้อมผ้านะครับ สมัยก่อนนะครับ พระองค์ท่านก็เลยทรงปลูกนะครับ ไว้ให้กับชาวบ้านนะครับ
นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวมาเที่ยวได้ใช่ไหม
มาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวถ่ายรูป
แล้วบ้านรวมไทยพัฒนา7หมู่ที่3เนี่ยเดินทางมา เข้าเส้นไหนเนี่ย
อ๋อได้หลายเส้นทางนะครับ ที่กม.44ก็ได้นะครับ แล้วก็กม. 39นะครับ แล้วก็มาทางกิโล8ก็มาได้
เข้ามาจากกม.
ครับ
44กี่กิโล
กม. 44ประมาณ7โลครับ ถึงบ้านรวมไทยพัฒนาที่7นะครับ7 กิโล
อ๋อพูดง่ายๆคือติดกับองค์การบริหารส่วนตำบล
ส่วน รวมไทยพัฒนาครับ